วันนี้พาดูกีตาร์ YAMAHA F หกร้อย ของลูกค้านะครับ ของท่านนี้ชื่อคุณ โอ พี เอช นะครับ ตามมาจาก TikTok เลยเห็นว่า YAMAHA F หกร้อย เสียงดีก็จัดไปครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเนี่ยไม่ได้เอาแค่กีตาร์นะ ลูกค้ายังเอาสายกีตาร์นะครับเบอร์ เก้า ให้เราเปลี่ยนให้ แล้วก็รับอุปกรณ์เสริมอย่าง tuner นะครับ capo แบบรัดแล้วก็ขาตั้งไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่างจะ set up อะไรให้บ้าง ก่อนอื่นเราก็จะมาดูรอยภายนอกแล้วก็สนิมนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเช็คความสูงของ touching กันนะครับ จะได้กะระยะการปรับได้ถูกต้องและเหมาะสมขึ้นครับ ซึ่งกีตาร์จากโรงงาน YAMAHA ทำมาดีอยู่แล้วนะครับ ปรับไม่เยอะก็ใช้ได้แล้ว ถัดมาเป็นการเปลี่ยนสายนะครับ รุ่นนี้เป็น D'Addario อี แซด แปดเก้าศูนย์ เบอร์ เก้า นะครับ ของแท้เช็คโค้ดได้ทุกซองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนใส่สายเราจะมีการปรับสภาพ fingerboard นะครับทำให้ไม้ชุ่มชื้นอายุการใช้งานนานขึ้น แล้วก็สัมผัสนิ่มนิ้วมากขึ้นครับ หลังจากทำขั้นตอนเหล่านี้เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ ใส่สายเนี่ยเราก็จะมาตั้งสายนะครับ แล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดูครับว่าเป็นยังไง